ทำไมถึงตัดเค้กคะมันเหมือนงานอะไรหรือเปล่าอะไรหนูก็แบบไม่มั่นใจ
เออ
งานวันเกิดแน่
wedding เหรอ wedding
ก็ดีใจมากๆ แล้วก็เหมือนได้รับพลังใจจากแฟนๆด้วยค่ะ วันนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจมากๆค่ะ
ใจฟูใจฟู fan meet ล่าสุดมาที่เซี่ยงไฮ้นะคะก็ได้ไปทำกิจกรรมแบบใกล้ชิดกับแฟนๆพวกหนูมีแบบว่าตัดเค้กอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่า
เตรียมตัวไปยังไงบ้างปีแรกเลยกังวลไหมตอนที่เตรียมตัวไป
อุ๊ยเรียกว่าตื่นเต้นมากกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาเราแบบว่าไปแฟนมิตแต่ที่เราก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ทำกิจกรรมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับแฟน
ใช่ค่ะหรือว่าแบบ ใช่แฟนๆก็จะสอนอะไรใหม่ๆเพิ่มด้วย
ๆใช่ค่ะ
ได้เสิร์ฟอะไรให้เป็นแฟนไปบ้าง
โอ้ยที่แน่ๆคือเสิร์ฟเค้กค่ะได้ตัด
โอ้ ย อ่า
เออ
เค้ก
แล้วเราไม่ได้ให้เค้กธรรมดาเราให้ก้อนใหญ่แบบเบิ่มแบบเหินตาเลย
เริ่มเพิ่ม
ค่ะก็อิ่มอกอิ่มใจพร้อมกัน
แล้ว แฟนๆก็ให้การตอบรับอย่างดี
ใช่ค่ะ
แฟนอินเตอร์แน่น
แฟนๆน่ารักมากเลยแบบว่าคอยส่งเสียงแบบให้กำลังใจตลอดแล้วคือหนูอะชอบมากเลยที่เห็นแบบแฟนๆเขาแบบเหมือนสนิทกันเอง
เขาเป็นเพื่อนกันหมดแล้วค่ะ แบบว่าไม่ว่าจะมาจากประเทศไหน
เขาคือแบบ
ก็คือเป็นเพื่อนกันหมดเลย
ใช่ คือเป็นครั้งแรกที่หนูแบบว่าได้ตัดเค้กให้แฟนคลับด้วย
อ๋อ
ใช่ คือหนูก็ถามพี่ที่เขาช่วยจัดงานว่าแบบว่า เออทำไมถึงตัดเค้กคะ มันเหมือนงานอะไรหรือเปล่าอะไรหนูก็แบบไม่มั่นใจ
เออ
งานวันเกิดแน่
wedding เหรอ wedding เหรอ
เออ
ๆวันเกิดหรือเปล่า
ว่าวันเกิดอะไรอย่างงี้
จับมืออย่างนี้เลยนะ
มีโปรเจกต์แบบ special อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
ก็อยาก
พี่เกียวซ่าน้องมะนาวอย่างงี้
อาจจะโตขึ้นหรือก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะปลายปีนี้ค่ะ
อ่า